อย่างเดียว
อ้าวเกมเมอร์ได้อย่างเดียวอ่ะวันนี้เรามาร้านชื่ออะไรรู้หรือยัง ชานชาลา
ไม่รู้
อ่านสิ
ชานชาลา
ชานชาลาคาเฟ่
ชานชาลา
ชานชาลา
เพชรชาลา
อ๋อ
<laughs>
ร้านที่เกี่ยวกับรถไฟไง
ใช่ อยู่ข้างๆรถไฟนี่ครับ ชานชาลา
นะ
อืม อืมครับ
เฮีย
เนี่ย
ชานชาลาภาษาอังกฤษเรียกว่า
นั่นสิ station เหรอ train station เหรอ
ดูนะ
ใช่ไหม
ดูไม่เห็น ชานชาลาเป็น
มามาดู
ภาษาอะไรอ่ะ
เออดู
สันสกฤต
เฮ้ย หักได้ไง สุดยอด จะเปิดเองด้วยซาซาจะเปิดเอง
อยู่ที่ Pet Simulator ถือให้หน่อย
เปิดให้มา
อืม
โอ้โหจะจะเปิดเองเฮ้ย
อยากเป็นเกมเมอร์
จึ๊บ
อยากเป็นเกมเมอร์มากกว่ายูทูบเบอร์
ไม่ได้ เฮ้ย
เป็นเกมเมอร์
โอเค
อยู่ที่นี่ สวัสดีครับ ผมอยู่อยู่ที่
ปะ ช่วยหน่อย
Pet Simulator X
อ๋อแพลตฟอร์ม
เออ แพลตฟอร์ม
Pet Simulator X
เหมือนรู้แต่เปิด Google ใช่ไหม
ถ้า ถ้าไบร์ท
นี่
ถ้าไบร์ทโตไปไบร์ททำ ไบร์ทคิดว่าไบร์ทจะทำที่แบบนี้ใช่ไหม ไม่คิดว่าจะทำสถานที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับ Roblox แล้วกัน
อื
เกี่ยวกับ Roblox เกี่ยวกับเกม
ม
อืมไบค์หิวน้ำมะ
แล้วก็อย่างไมไมครับก็ก็น่าจะเป็นไว้ เป็นวิน
โอ้
ไม่เอาวี
มามา
อาร์ เดี๋ยวหลอน
หล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยกซดเอาแล้วกัน
เป็นเป็นคอมคอมพิวเตอร์ให้ใช้เอง
แล้วหนีบ หนีบ
อืม
โอเค เอ๊ะเก่งมาก
เออ ไบอยากลองใช้ Minecraft ในคอมพิวเตอร์
อ่ะอ่ะอย่างนี้แล้วก็ปิดฝา
Minecraft ในคอมพิวเตอร์มี
อืม
มี
มีแพง
add-on ด้วย
โอเค
แพงอ่ะ
อ๋อมีใน Steam ก็มี
เมื่อกี้โยกเปนานปะโยกเปกี่นาที
เออถ้า Steam ก็ยังโอเคยังถูกหน่อย ใน Microsoft แพงมากเลยตั้งพันสอง
โอเคบาย
โอ้
บายบาย
เดียว
แมงวันบอกอะไรแบบว่าอะไรนะแจ๊ดแมงวันบอกว่าอะไรนะ
ยือครับ
<laughs> สั่งเป็น honey toast นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานดูเหมือนว่าช่วงเย็นจะมีดนตรีสดด้วยนะคะกำลังตั้งเครื่องน่าจะมีดนตรีสด แล้วก็มีมุมให้เด็กเล่นทรายแต่ณเวลานี้สี่โมงร้อนมาก มีสนามเด็กเล่นนิดนึงนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่เหมือนกัน แต่มาช่วงเวลาประมาณ สามสี่โมงจะร้อนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ ถ้ามาสักห้าโมงน่าจะสวย นี่ค่ะมีทางมีทางขึ้นชานชาลา หามีมุมเก๋ๆถ่ายรูปนะคะ มีมุม มีมุมนั่งริมสระริมบึงตรงนี้นะคะ ถ้ามองตรงไปทางนู้นก็จะเป็นทางรถไฟ นะคะ คงเป็นสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าชานชาลาเนาะ ก็ตกแต่งมีทางรถไฟอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนครนายกครับกลับบ้านแล้ว